ที่นี่ก็คือห้าง terminal ของจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้มาสัมผัสที่นี่ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่เขาทำไว้เป็นรูปหอไอเฟลนะครับ เป็นขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางห้างเลยนะครับ เราจะไปดูกันใกล้ๆนะครับว่าเขาทำมาจากอะไรตรงนี้นะครับ เป็นวัสดุที่ดูเหมือนแข็งแรง แต่พอมาดูจริงๆแล้วข้างในเนี่ยนะครับ มันเป็นแผ่นที่เราใช้ทำป้ายนะครับ ถ้าจะเรียกอีกก็คือตัวเนี้ยแผ่นพาร์ทวูดนะครับ ทำมาจากแผ่นพาร์ทวูด ซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ในการทำแผ่นป้ายนะครับ แล้วตอนนี้เขาก็เอามาทำเป็นโครงสร้างของหอไอเฟลนะครับ ก็ดูใหญ่ดี อยู่ใจกลางห้างนะครับ เป็นห้าง terminal จังหวัดโคราชนะครับ เป็นห้างดังอีกห้างหนึ่งในเมืองเลยนะครับ เดินรอบตรงกลางนี้ก็จะเห็นว่ามีแสงไฟประดับด้วยนะครับ ก็ดูใหญ่โตดีเหมือนกัน ภายในห้างก็จะมีรูปปั้นต่างๆไว้ให้เราเห็นนะครับ ตรงนี้ก็เป็น นี่เขากำลังจุ๊บกันอยู่ แล้วก็จะมีจักรยานอยู่ครอบตรงนี้ มีคู่รัก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาใช้จัดงานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นแผนผังนี่นะครับ เป็นแผนที่ของ terminal แล้วก็จะมีหุ่นใส่แมสอยู่นะครับ ห้างใหญ่มากครับ บรรยากาศก็วันนี้เงียบๆเพราะเป็นวันจันทร์นะครับ ที่ห้าง terminal terminal นะครับ ตอนนี้ก็มีร้านค้ามากมายเลย สวยๆน่ารักดี ตรงนี้ อันนี้เก๋ดีร้านเก๋ดี นี่มีการ์ตูนอย่างงี้ด้วย แนวญี่ปุ่น นี่มีเสื้อผ้าหลากสี โอ้สีสวย นี่สีสวยๆทั้งนั้นเลย มีหมวกหลายแบบ แต่ร้านเป็นการ์ตูนน่ารักดี เสื้อสวยดีอะ สีสวยดีนะดู สีเขียว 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 สีเขียว
สวยดีเนาะ
Somewhere แบบน่ารักดี อันนี้มีกระเป๋าด้วย
ไม่ใส่ได้ไหมใส่เรื่องเวลา
มันตัวใหญ่
อ่ะ
มันตัวใหญ่
เออ
นี่ไง
อืม
สีเขียวเนี่ยสวย
ร้อยห้าสิบบาท
โชคดีแล้ว สีพาสเทล นี่ นี่นี่หมวกผู้หญิงนี่นี่นี่ ร้อยห้าสิบ
ตัวนี้มีแล้ว
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ สีมันสวยดีแล้ว อืม โอเคนะ จัดไป ใส่ได้ไหม สวยดี สวยดี สีเนี้ย สีเนี้ย สีชมพูนะ อันนี้สีฟ้า นี่เป็นร้าน เอ ทู แซด นะครับ มีจัดของได้แบบ มีของเยอะ เยอะกว่าที่เชียงใหม่อีกไหม ร้านใหญ่กว่าด้วย
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือร้อยแปดสิบ
มีประมาณเจ็ดแปดร้อย
อ่า ร้อยแปดสิบ
แปดพันกว่าใช่ป่ะปกติเขาจะลงมานะ
เออสวยน่ารักดี ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่เจ็ดร้อยสี่สิบห้า
เหลือเจ็ดร้อยสี่สิบห้า
ตัวเนี้ยสวย มันมี
เดินทางบ่อยมาก
แต่กล้องดีกว่า ซันตามาริกา กระเป๋า รองเท้าเนี่ยรองเท้า
เก็บเก็บเก็บเงินเงิน
รองเท้าเยอะแยะเลย ตรงนี้เป็นมุมลอนดอน
ข้างหลัง
การ์ตูนเป็นดงเลย
เราเลือกให้นะเนี่ย
มีหลายแบบมาก ตัวละสิบห้าบาท ถ้าซื้อยี่สิบตัวลดไปเท่าไหร่นะ
อย่าบอกราคาสิเดี๋ยวน้องรู้หมด
ก็รู้ก็ไม่เห็นเป็นไร
พี่ซื้อแพงนะเนี่ยห้าสิบห้าบาท
<laughs> นี่ซื้อแพง การ์ตูน นี่เป็นดงการ์ตูนทั้งร้านเลยนะเนี่ย มีการ์ตูนหลายแบบ อันนี้ก็เป็นการ์ตูน ใครชอบการ์ตูนมาที่ร้านนี้ ชื่อร้านอะไรนะครับ
อะไรนะคะอ๋อ
ชื่อร้านอะไร
จัสมินค่ะ
เชิญได้
ร้านจัสมิน เทอมินอลทเวนตี้วัน
เชิญได้เลยนะครับ ที่โคราชนะครับ สั่งตรงได้เลย มีการ์ตูนมากมายหลายแบบ
มีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ
เห็นไหมแม่ค้าใจดีส่งทั่วประเทศ
<laughs> ส่งทั่วประเทศค่ะ ดูในเพจร้านได้ค่ะ
อุ๊ยโทษโทษ มีเพจของร้านด้วยนะครับ
ตัวนี้น่ารักเนี่ย
อ่ะ ตรงนี้เป็นโซนแบบประเทศอังกฤษนะครับ เป็นหอนาฬิกา บิ๊กเบลนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นแบบญี่ปุ่น ก็จะมีโคมแดง แล้วก็หน้ากากแบบญี่ปุ่นครับ ส่วนห้องน้ำตรงนี้ก็ทำเป็นท้องเรือนะครับ มีท้องเรือแล้วก็มีเหมือนทะเลแล้วก็มีเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเซิร์ฟแต่งที่หน้าร้าน ตอนนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายนะครับ ออกแบบสวยมากเลย ก็จะมีกว้างใหญ่มาก ส่วนนี้คือห้องน้ำนะครับ สวยจริงๆ ลักษณะเหมือนเราอยู่ในเรือขนาดใหญ่ ดูไม่เหมือนโถส้วมเลยนะครับ นี่เป็นภาพที่สวยริมทะเล นี่คือห้องน้ำผู้ชายนะครับ ที่ terminal นี่โถส้วม ก็มีวิวทะเลสวยๆ สวยมากเลยครับ เป็นห้องน้ำที่สวยมาก เทอมินอลยี่สิบเอ็ด โคราชนะครับ เราเข้ามาดูในห้องน้ำนะ สะอาดและสวย มีห้องน้ำเยอะเลยนะครับ ผนังก็แต่งอย่างสวยนะครับ เป็นเชล่า ประตูห้องน้ำ เข้ามาดูห้องน้ำนะครับ ก็มีที่วางของ ห้องน้ำก็เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับ มีปุ่มกดเหมือนญี่ปุ่น ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลบอกนะครับ วิธีการใช้ฝาชำระล้างอัตโนมัตินะครับ ผมจะพามาดูโซนนี้นะครับ โซนนี้เป็นโซนที่มีเรือแล้วก็รูปปลา ตรงนี้ก็จะมีปลาเยอะมาก ถ้ามองอีกอย่างนะครับ มันก็เหมือนกับเราอยู่ใต้ท้องทะเลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในทะเลน้ำลึก ถ้าเรามองขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นฝูงปลานะครับ กำลังว่ายแหวกอยู่เยอะมาก เราอยู่ใต้ท้องทะเลใต้ท้องน้ำ ปลาจะอยู่ข้างบนเรานะครับ นี่ แล้วก็ยังมีโซนที่เป็นเรือประมงนะครับ ด้านบนนี้เป็นเรือประมง แล้วเราก็อยู่ข้างล่าง ก็จะมองเห็นว่ามีปลาอยู่ด้านบนนี้นะครับ มีชาวประมงกำลังจับปลาอยู่นะครับ ข้างบนนั่นก็คือตะเกียงเจ้าพายุแล้วก็ปลานะครับ มาฝั่งนี้ก็จะมีทั้งเรือแล้วก็ฝูงปลา นี่ก็จะมีเรือเป็นสีชมพูนะครับ ตรงนี้เรือสีชมพู แล้วก็มีตรงนี้เนี่ยมีมีปลาเยอะสวย
ขายเหรอ
เนี่ยไม่เขาทำโชว์ตรงนี้เป็นพื้นที่หมดแล้วอยู่ใต้ท้องทะเลไงแล้วถ้าเราแหงนขึ้นไปนะครับเป็นท้องเรือเนี่ย อันนี้เป็นท้องเรือแล้วก็มีคนตกปลาอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยก็มีคนตกปลา ตรงนี้ก็จะเป็นฝูงปลา มันสวยจริงๆตรงนี้ เห็นไหมมีคนตกปลานี่เราอยู่ใต้ท้องทะเล เราอยู่ข้างล่าง เราจะแย่งเอาปลามา
ได้ปลาไปด้วยนะ
ได้ปลา
นะถ่ายรูปนะ
นี่ไง
นู่นปลาเยอะๆอยู่ใต้ท้องทะเลนู่น
นี่เราอยู่ใต้ท้องทะเลเนาะ เนี่ยข้างบนนั่นก็จะเป็นเรือ
ใช่ค่ะ ลงเรือ
ลงเรือเสร็จแล้วก็จะมี ชาวประมงนี่เราเดินมาตรงนี้เราจะเห็นชาวประมงกำลังจับปลาอยู่
ไหนเจ้าประมงอยู่ไหน
ข้างบนนั่นไงบนเรือนั่นไง บนเรือ บนเรือได้มีชาวประมงกำลังจับปลาได้หนึ่งตัวมีตะเกียงจับไปด้วย ถ้าเรามาตรงนี้ก็จะเห็นฝูงปลาเนี่ยเหมือนกับมันลอยอยู่ข้างบนเรา เห็นไหมเห็นเป็นเห็นเป็นปลาฝูงปลาอยู่บนเนี่ยว่ายแหวกเราอยู่ใต้ เนี่ย ห้องน้ำเป็นแบบเราเข้าไปอยู่ในเรือ
สวยค่ะ มาเที่ยวได้ เทอมินอลวัน
มีห้องบริจาคเลือดตรงนี้ด้วยนะครับของสภากาชาดไทยตรงนี้นะครับ